สวัสดีทุกคน ตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็อยู่ใน map กระโดดที่มีดราม่านะ จะบอกว่ากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยผู้คนใน map นี้ เอาคืนพวกที่ชอบกลั่นแกล้งใน map กระโดดดราม่านี้กัน ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่แล้วเนี่ยที่พี่นิวทำคลิปเกี่ยวกับ map กระโดดดราม่าไว้ ถ้าเกิดใครดูเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่นิวเนี่ยได้ทำการซื้อเกมพาสแอดมินด้วยความที่อยากใช้ให้คุ้มนะก็เลยแบบว่าต้องมาทำอีกคลิปหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยพี่นิวขอใช้เป็นคำสั่งล่องหนแล้วกันนะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเนี่ยจะไปช่วยใครเนี่ยจะได้ไม่เห็นตัวพี่นิวนั่นเองนะ แล้วคราวนี้ก็ใช้เป็นคำสั่งบินนะเพราะว่าเราเนี่ยจะบินขึ้นไปเลย นี่แล้วเราก็มาจุดอย่างที่เขาแกล้งกัน ซึ่งพอพี่นิวเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยก็ยังแกล้งกันอยู่หรือเปล่า มาดูกันนะว่ายังแกล้งกันอยู่ไหม บอกก่อนนะว่าในคลิปนี้พี่นิวเนี่ยจะช่วยเหลือคนที่โดนแกล้งนะอ่ารู้สึกว่าเอ่อคนตัวเขียวเนี่ยคนตัวเขียวคือแกล้งเพื่อนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกับว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนแกล้งกันเท่าไหร่นะแล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ทำการย้ายเซิร์ฟนะนี่ย้ายโอ้โหเดี๋ยว <laughs> คืออะไรเนี่ยทำไมพวกเขามารวมตัวอยู่ตรงนี้เยอะมากเหมือนกับว่าในเซิร์ฟนี้ไม่ไปไหนกันแล้วอยู่แต่ตรงนี้กันมาดูกันว่าจะมีใครแกล้งกันไหมนะในเซิร์ฟนี้เหมือนกับว่าฝั่งนี้คือแบบว่าอ่าคนนั้นน่ะคนเสื้อลายเนี่ยเนี่ยเนี่ยในเซิร์ฟนี้ก็มีคนเป็นแอดมินเหมือนกันผู้ชายเสื้อขาวผมดำเนี่ยคนนี้ก็เป็นแอดมินนะปรากฏว่าพอแอดมินคนนี้ปรากฏตัวเนี่ยไม่มีการแกล้งกันเลย <laughs> จะบอกว่ามีคนซื้อมือตบด้วยเหรอเนี่ย <laughs> นี่ผู้เล่นคนนี้ซื้อมือตบนะทุกคนนะนี่อัปเดตใหม่เนี่ยมีแบบว่ามือตบขายแต่ว่าเสีย Robux มั้งแล้วคนนี้เนี่ยก็โดนแอดมินอีกคนนึงเนี่ยจับขังคุกไปแล้วสงสัยว่าพวกเธอเนี่ยจะดื้อนะนี่โดนจับขังคุกไปเลยโอ้โหก็อย่างที่บอกนะว่าในเซิร์ฟนี้มีแอดมินหลายคนมากนี่คนนี้ก็แอดมินนี่คนนี้ก็แอดมินอีกโอ้โหก็เลยทำการย้ายเซิร์ฟอีกรอบหนึ่ง <laughs> ด้วยความที่เซิร์ฟเมื่อกี้นี้แอดมินเยอะจัดนะทุกคนนะรู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้มีนายคนนี้เนี่ยคอยแกล้งนะเนี่ยมีนายคนนี้คอยแกล้งเพื่อนจนแบบว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่กล้ากระโดดมากันเลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมโอ้โห แล้วเขาแกล้งเพื่อนได้สำเร็จเลยนะเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นคือแบบไม่กล้ากระโดดมาเลยด้วยความที่นายคนนี้ยืนดักอยู่แล้วฝั่งนี้เนี่ยมีนายคนนี้แค่คนเดียวด้วยโอเคงั้นเราต้องจัดการแล้วแหละ แล้วตอนนี้พี่นิวก็พิมพ์คำสั่งแล้วฟึบเรียบร้อยอ่าก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการจับนายฟอร์ตี้หนึ่ง underscore สามเข้าคุกไปแล้วในขณะที่เพื่อนๆเขาก็ลุมซ้ำเติม <laughs> นี่คนนี้บอกว่าเย่ฮ่าฮ่าฮ่าอารมณ์เหมือนกับว่าลุมซ้ำเติมพอเราจับนายคนนี้เข้าคุกไปก็ปรากฏว่าคนฝั่งนู้นเนี่ยก็กระโดดมาได้เต็มเลยเออดูเหมือนกับว่าเพื่อนๆสะใจนะลุมซ้ำเติมกันนะแล้วเด็กคนนี้เนี่ยพี่นิวก็จะทำการเอาไว้ <laughs> กำลังทำการปลดคุกเลยปรากฏว่าเขา reset ตัวเองตุยไปแล้วจากการที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่มีการแกล้งกันอีกนะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ผู้คนเริ่มมามากขึ้นมาดูกันว่าจะมีแกะ อ้าวเบคอนแต่ว่าเบคอนตกลงไปเองนะเดี๋ยวเรามาทำให้นูบบินได้ดีกว่านะนี่นูบคนนี้อ้าวยังไงไปแล้วเอาล่วง <laughs> เหมือนกับว่า noob เนี่ยพยายามจะกระโดดนะแต่ว่าก็ร่วงนี่ไง noob อยู่นี่ noob คนที่ตกลงเมื่อกี้อยู่นี่เดี๋ยวจะทำให้ noob บินได้นะอันนี้พี่นิวก็เขียนคำสั่งให้ noob คนนั้นบินได้นะโอเคปุ๊บจัดไปอยู่ไหนวะอ่านี่ไงเขาบินได้แล้วทุกคนนี่เขาบินได้แล้วเห็นไหมนี่จะเห็นว่า noob คนนี้บินได้แล้วเพราะว่าพี่นิวเนี่ยได้ทำการเขียนคำสั่งให้ noob คนนี้บินได้เพราะว่าเห็นว่าเขาโดนแกล้งไงแล้วเขาก็ร่วงบ่อยอ่ะเห็นไหมว่าเขาบินได้แล้วแล้ว noob คนนี้ก็บินมาตรงนี้ <laughs> บินมาอยู่ตรงนี้ตรงที่เขาแกล้งกันนี่เห็นไหมนี่เลยเพราะว่าเห็นเขาแบบว่าเห็นเขาโดนแกล้งบ่อยไงอ่าแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าเขาน่าจะบินขึ้นไปตรงเส้นชัยแล้วแล้วคราวนี้พี่นิวเนี่ยจะใช้คำสั่ง sit all นะหรือว่าให้ทุกคนในเนี้ยทำการนั่งให้หมดนะมา <laughs> ก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยนั่งเห็นไหมทุกคนนั่งลงไปนี่ในขณะที่นายคนนี้เนี่ยก็ยังลอยอยู่นะเพราะพี่นิวเนี่ยใช้คำสั่งของเขาเขาก็ยังลอยได้อยู่ต่อไปเดี๋ยวลองใช้คำสั่งนี้กันนะทุกคนนะเป็นคำสั่งเหมือนกับว่าให้ทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยมีความเปล่งประกายในตัวนะเห็นไหม <laughs> นี่ออลงออร่าออร่ามันจับตาเหลือเกินเห็นว่าทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีความออร่านะคนนี้พิมพ์มาว่าอะไรเนี่ยเงางามเหมือนเพชร <laughs> ในขณะที่บางคนบอกพระเจ้าพระเจ้าฉันคือพระเจ้าหรือเปล่าตอนนี้เพราะว่าตัวฉันมีออร่าเหลือเกินนี่ก็จะเห็นว่าทุกคนในเซิร์ฟนี่คือตัวออลงออร่าหมดแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ทำการเอาคำสั่งออร่าออกนะอ่าทุกคนก็จะกลับสู่ร่างเดิมนะขอถามสักคำได้ไหมว่าอันนี้แต่งตัวแนวอะไร <laughs> คือจะบอกว่าเออเอาเดี๋ยวนะเอ้าเฮ้ยก็เหมือนกับว่าในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีการแกล้งกันนะถือว่าเซิร์ฟนี้ก็โอเคอ่ะยังไงนายตัวแดง <laughs> เหมือนกับว่านายตัวแดงจะแกล้งหรือก็ไม่แกล้งก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะนายคนนี้มาแล้วนายคนนี้มาแล้วนี่ที่ถามว่าแต่งตัวแนวใดแต่ก็เหมือนว่านายตัวแดงน่ะเออเหมือนว่านายตัวแดงนี่คือนะก็ยังยืนรอแกล้งเพื่อนอยู่เนี่ยอ่ะยังไงเหมือนจะแกล้งแต่ก็ไม่แกล้ง นั่นไงแกล้งจริงด้วยพอเขาแกล้งเพื่อนเสร็จเขาก็มาโดดต่อแบบสบายใจปึ้มอ่าด้วยความที่เขาแกล้งเพื่อนเมื่อกี้นี้พี่นิวก็เลยทำการแบบว่านอกน้ำแข็งเขาไปแป๊บหนึ่งก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยอยู่ในน้ำแข็ง <laughs> ด้วยความที่เขาแกล้งเพื่อนเมื่อกี้นี้และแกล้งเพื่อนหลายคนด้วยโอเคเอาน้ำแข็งออกแล้วปึ๊บอ่านายจะกลับไปแกล้งเพื่อนอีกไหมอ่ารู้สึกว่าเขาไปต่อนะเขาไม่กลับไปแกล้งเพื่อนแล้วแล้วเราก็กลับมาที่ตรงนี้อ่าเหมือนกับว่าคนเนี้ยยืนรอแกล้งเพื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอคนเดินมาก่อนอ่ะมาแล้วมาแล้วยังไงเนี่ยเอาไปแล้วเอ้ยยังไงแกล้งไหมแกล้งอยู่โอ้โหเอ้ยแต่ว่าแกล้งไม่สำเร็จ <laughs> แกล้งเพื่อนไม่สำเร็จนี่ไงเพื่อนมีการเยาะเย้ยด้วยเอ้ยในอ้าวอุ้ยอุ้ยแรงแรงมากบอกเลยว่าเบคอนหัวโล้นคนนี้แรงมากขอจับขังคุกแป๊บนึงก็ได้นะนี่อ่ะพิมพ์ชื่อไปเฟิบเรียบร้อย <laughs> จะบอกว่าในจังหวะที่เขากำลังกระโดดนั้นเราก็ยิงคำสั่งทันทีเลยทำให้เขาเนี่ยถูกขังคุกบนลอยฟ้าไปเลยนี่เป็นการอยู่ในกรงแบบลอยฟ้าไปเลยทุกคนเป็นจังหวะที่เขากระโดดพอดีนะตอนที่พี่นิวเนี่ยใช้คำสั่งก็มาดูกันว่ายังไงเหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็พยายามกระโดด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 แต่ด้วยความที่เขาแบบว่าโอ้โหแกล้งเพื่อนไม่หยุดเลยคนนี้แล้วคราวนี้เนี่ยก็จะทำการปลดคำสั่งฟึ่มโอเค ล่วง แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครแกล้งใครแล้วใช่ไหมคิดว่าใช่แหละดูดิไม่มีใครมาแกล้งใครแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูคำสั่งนะทุกคนนะว่ามันมีคำสั่งอะไรบ้างที่มันแปลกๆอุ๊ย <laughs> ทุกคนอันนี้เป็นคำสั่งที่แบบว่าให้เรากลายเป็นหนอนน่ะแล้วก็มีแบบว่าให้กลายเป็นเป็นกบด้วยนี่เป็นกบก็มาแล้วก็มีคำสั่งกระโดดสูงโอ้โหคำสั่งกระโดดสูงคือแบบแจ่มมากคือตอนนี้ไม่ล่องหนและบินขึ้นไปเลยดีกว่านะนี่คือตอนนี้พี่นิวก็ย้ายอีกเดี๋ยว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  อะไรอ่ะนี่พวกนายตั้งท่าทำอะไรกันพวกนายจะเอาคืนคนที่แกล้งหรือว่าพวกนายจะคอยแกล้งคนเดี๋ยวตอนนี้พี่นิวล่องหนดีกว่านะจะได้แอบดูว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรกันนี่จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยตั้งท่าตั้งท่าเหมือนจะแกล้งคนหรือเปล่าเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่และก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟอีกแล้วซึ่งในเซิร์ฟนี้ก็เหมือนกันทุกคนดูดิมีคนมาตั้งท่าแบบนี้เหมือนกันรู้และจุดประสงค์ของคนที่มาตั้งท่าตรงนี้คือคอยช่วยคนฝั่งนู้นเดี๋ยวเราลองมาส่องเหตุการณ์กันนะมาแล้วมาแล้วอุ๊ย อ๋อใช่ทุกคนใช่ใช่เหมือนกับว่าคนที่มาตั้งท่าตรงเนี้ยจะทำการกระโดดไปก่อนไงแล้วก็ให้คนที่แกล้งเพื่อนที่ถูกฝั่งเนี้ยตกลงไปด้วยความที่เขาเป็นคนดีนะพี่นิวก็จะทำการทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นออลงออร่านะอ่านี่ด้วยความที่เขาเป็นคนดีแล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็จะทำให้นายคนที่ตัวเป็นออร่านั้นบินได้บินไปเลยนี่บินได้แล้ว โอ้เป็นไงมีออร่าในตัวแล้วก็บินได้ด้วยแล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยจะใช้คำสั่ง super jump นะทุกคนนะหรือว่าทำให้ทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยกระโดดสูงอ่ะมาใช้แล้วคำสั่ง super jump ทุกคนดูเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนในเซิร์ฟ กระโดดนิดนึงคือแบบว่าขึ้นไปสูงมากใช้คำสั่ง super jump นะหรือว่ากระโดดสูงนั่นเองเห็นไหมว่าแต่ละคนนี่คือกระโดดสูงมาก กระโดดสูงเหมือนกบเลยอ่ะดูดิอ่ะแล้วนายเสื้อขาวก็โดนเพื่อนแกล้งซะงั้นอ้าวเฮ้ยแต่เขาไต่ขึ้นมาได้นะรู้สึกว่านายเสื้อขาวนี่คือใช้วิชา wall hop เก่งมากนะเนี่ยเล่นเก่งมากนะนายเสื้อขาวอ้าวล่วงไปแล้วเนี่ยเห็นไหมแม่ล่วงลงมาก็ขึ้นมาได้เนี่ยเหมือนกับว่านายเสื้อขาวนี่คือโอ้โหเล่นเก่งมากใช้วิชา wall hop หรือว่าไต่กำแพงเก่งมากทุกคนขนาดล่วงลงไปยังไต่ขึ้นมาได้ดูดิดูดิโอ้นายเสื้อขาวนี่มันเทพชัดๆเลย ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้ไหมเขาไต่ wall hop ล้อมาตรงนี้ได้เลยอ่ะเก่งเกินไปหรือเปล่าในนายคนนี้เราต้องให้ออลงออร่าเขาหรือเปล่าเก่งขนาดนี้บอกเลยว่านายคนนี้ใช้วิชา wall hop เก่งจริงก็เลยเสกออร่าให้เขาไป <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าผมติดตามอยู่อ้าวเดี๋ยวคนไทยบอก <laughs> คนไทยเหรอเนี่ยโอ้ในคลิปนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นแบบนี้อีกรอบนึงแบบกระโดดที่มีดราม่านะจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยมีการแกล้งกันเท่าไหร่สังคมดีขึ้นช่วยเหลือกันมากขึ้นแต่ก็ยังมีบางพวกที่ชอบเล่นสนุกอยู่นะแต่ส่วนมากก็เจอน้อยลงก็ลองเข้ามาเล่นในแมปนี้กันได้นะถ้าเกิดอยากสัมผัสปรากฏการณ์ดราม่า <laughs> แต่ความจริงแล้วมันก็น่าจะน้อยลงนะก็ลองมาเล่นกันส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ